สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่โรงแรมที่โมนันซ่านะคะ ที่คลิปนั้นนะ เอฟ ซี จะได้บอกตั้งแต่ประมาณเดือนเดือนก่อนๆที่เรามาเล่นกับน้องน้องแพะน้องเอ้ยน้องแกะเนาะน้องแกะเออน้องแพะแล้วถึกแล้ว แล้ว เอฟ ซี แบบแซ่หลายมาคนเบิ่งเป็นแสนวิวงวดนี้อีลาก็เลยมาอีกรอบหนึ่งพอดีว่าเพิ่นเอ็ดที่พักเอ็ดโรงแรมหาแต่แล้วแล้วก็แอบบอกว่ามีพูลวิลล่าพร้อมแต่ว่าอีลากำลังลังเลอยู่เพราะว่าอีลาสิมาสิมาพักกับหมู่ ก็เลยสิมาขอแบบว่าเพิ่นขอเบิ่งก่อนว่าห้องใดเป็นอะไรแตกต่างกันจังใดนะคะ เดี๋ยวอีลาจะพาทุกคนนะขึ้นไปเบิ่งพาไปเบิ่งจักสามห้องเลยแล้วก็เพราะว่าทางอันโรงแรมเพิ่นก็ใจดีนะคะให้อีลาแบบพามาเบิ่งก่อนใดว่ามักห้องไหนก็เลือกห้องนั้นเลยเว้ยนะคะ เดี๋ยวอีลาพาไปไปไปห้องแรกกันเลยค่ะทุกคนไปไปค่ะทุกคนมาเริ่มกันที่ห้องหมายเลขหนึ่งเลยไปเข้าไปว่าจะเป็นอะไรแน่ไปไปค่ะมาทุกคนมาเปิดเบิ่งค่ะว่าในตู้นี้สิมีอีหยังแน่นะคะ อุ๊ย มีน้องตู้เย็น แล้วก็เปิดมา มีน้ำเปล่า แล้วก็มีเป๊ปซี่นะคะ อุ๊ยคือเลิศแท้นะคะ เข้ามาก็คือแบบหายเมื่อยได้เลยนะคะ มาแบบเมื่อยๆร้อนๆเนาะ แล้วก็มีซุ้มกันน้ำร้อน อุ๊ย มีสีฟ้า อีลามักสีฟ้าเนาะก็จะรู้สึกเห็นสีฟ้าแล้วสดชื่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีซุ้มแก้วกาแฟ มีกาแฟ มีขนมนะคะ แล้วก็มีของตกแต่งเป็นหมากแอปเปิลหมากแอปเปิลรู้จักพี่บ่แล้วก็เบิ่งทุกคนป๊าดทีวีคือจอใหญ่แท้อันนี้เบิ่งแต่เป็นแบบเบิ่งหนังแสบขนาดเข้าใจว่าเบิ่งหนังแสบนี่ built-in เพิ่นนี่ยังคักขนาดอันนี้มันเป็นแบบเพิ่นอาจจะเอ็ดแล้วใหม่เนาะอุ้ยแล้วก็มีกระจกให้ส่องเบิ่งเจ้าของให้ส่องเบิ่งเจ้าของว่างามบ่วันนี้มาแบบในลุคนี้สิว่าคือว่าโซพุงนะคะอีหลาอีลามาโซพุงอีกละเนาะประมาณนี้ทุกคนอุ้ยแล้วก็มีถุงเอียงให้เนาะโอ้มีไดร์เป่าผมไม่พร้อมก็คือบ่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดเฮาบ่ได้แบบผมเปียกผมหยังซี้นะคะ ก็สามารถเป่าผมได้เลยเนาะนี่วิคักขนาดแล้วค่ะ มีทิชชู่มีของตกแต่งนี่ มีหม้องไว้เครื่องสำอาง เวลาเขาแต่งหน้านะแต่งหน้าตรงนี้ได้เลย มาค่ะมาอีก อ๋อ นี่ก็จะเป็นแบบหม้องไว้อันซุ่มเสื้อผ้านะคะ มีไม้แขวนเสื้อให้พร้อม มีสี่มีสี่อันนะคะ ไม้แขวนเสื้อแล้วก็มีซานแล้วก็มีเกิบโอ้มีเกิบให้ใส่พร้อม เปลี่ยนใส่ในห้อง ทุกคนนี่มองนี่ไฮไลท์เลยบรรยากาศ เห็นท้งไฮท้งหน้า แล้วก็เห็นภูเขาโอ้ยลายเลิฟเลยเห็นภูเขา มีแห้งละเออนะคะบรรยากาศดีแห้งค่ะทุกคนวันนี้ไปเข้าไปเบิ่งห้องน้ำไปเข้าน้ำอีไลบอกเข้ามาเบิ่งซื้อๆแต่ว่ามันก็จะยังมืดอยู่ แยกโซนเปียกแห้งนะคะ ก็คืออาบน้ำในนี้แล้วก็โซนอ่ะแต่งตัวก็เป็นตรงนี้ ไปเบิ่งห้องต่อไปดีกว่าอุ้ยแต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวไปเบิ่งเตียงก่อนว่าเตียงห้องนี้เป็นอะไรทุกคน ป้าดเตียงใหญ่คือเป็นตะนอนแสบแท้นี้ มีเขาก็มีซันมีอย่างให้ เก็บของได้พร้อมนะคะ วางของได้พร้อมตรงนี้ แล้วก็มีน้องตุ๊กตาให้พร้อมอุ้ยน่ารักมากเลยเป็นสีชมพูนะคะ ของเขาเตรียมไว้ให้ซุ้มผ้าเช็ดโต๊ะผ้าเช็ดนั่นนู่นนี่นี่มีครบเลยนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้น่าจะเป็นแปรงสีฟันนะ แล้วก็ น่าจะเป็นแบบเอ่อหมวกอาบน้ำเตรียมไว้พร้อมเลยอุ้ย ห้องนี้อีลากลับมาเดี๋ยวเก็บไว้ในใจก่อน ไปขึ้นเบิ่งชั้นสองดีกว่าค่ะทุกคนไป ไปไปเทิงๆค่ะทุกคน อุ้ยชั้นเทิงแห่งวิวงามมาเบิ่งนะคะ วิวธรรมศาสตร์ อีกแล้ว อุ้ยเห็นนกอุ้ยเห็นนก เห็นแมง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 ป่อ เห็นแมงป่อบินแบบนี้รู้เลยว่า ฝนตกแน่นอนนะคะ ผู้ใดสายมากถ่ายรูปนี้มุมถ่ายรูปหลายขนาดอีลาบอกเลย มุมนี้ก็ดีดีเบิร์ดนะคะ มุมนี้สิเห็นเดียวเห็นแบบ โซนข้างหน้าเป็นพูลวิลล่าพร้อม เดี๋ยวอีลาพาเบิ่งพูลวิลล่าใน คลิปต่อไปละกันเพราะคลิปนี้มันจะยาวเกินเพราะบอกว่าเบิ่งไปเบิ่งห้องที่แปดนะคะ อีกห้องหนึ่งห้องที่แปดแล้วก็ห้องที่สิบเอ็ดเดี๋ยวอีลาพาเบิ่งอาจจะแตกต่างจากห้องที่อยู่ข้างใต้บ่ข้างใต้นี่เป็นพูลวิลล่านะคะทุกคนนี่ เข้าไปห้องที่แปดกัน อุ้ยห้องนี้น้องมีตัวใหญ่ แล้วกับมุมนี้ก็จะมี มีตู้เย็นคือกันค่ะทุกคน นี่ทีวี จอบางใหญ่โอ้ยอยากซื้อไปให้อีพอเลยคือจอใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็จะมีคำเตือนคำอย่างต่างๆ ข้อห้ามข้ออย่างอ่านเบิ่งนำเด้อค่ะผู้ใดมาพักเนาะนี่ ทุกคนก็มีมองให้เอ่อแต่งโตแต่งอย่างคือกันนะคะนี่แล้วก็จะมี ตู้คือจากข้างใต้เลย แล้วก็มีเกิบให้คือเก่า แต่ตรงนี้พิเศษน่าจะเป็น
แทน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 
อุ้ยทุกคนมันเป็นอ่างอาบน้ำนอนอาบอะค่ะแล้วก็ชมวิว แล้วเบิ่งวิวแบบดีแห้งทุกคนโอ้ย เลือกห้องนี้ได้บ่นี่อุ้ยเดี๋ยวเราเผื่อใจไปอีกห้องนึงก่อน ทุกคนปะไปเบิ่งข้างนอกกัน อุ้ย บรรยากาศดีอีกแล้วอ่ะ ส่วนรับอากาศในยามเช้าอีกสิอุ้ยยังสีเลยนะคะนี่ ค่ะทุกคนอีลารู้แล้วชั้นชั้นสองห้องนี้นี่ที่ต่างจากชั้นทางใต้นี่ก็คือ มีอ่างเข้ามาเนาะอ่างอาบน้ำแล้วก็มีระเบียงออกมาให้ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็มีมองให้มานั่งตรงระเบียงนี่แล้วก็มีที่เคลียร์บุหรี่ให้พร้อมนะสำหรับผู้ใดที่เป็นนักสูบบุหรี่นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปเบิ่ง ห้องที่สิบเอ็ดเพิ่นว่าห้องนี้ก็น่าสนใจปะไปกันเลยค่ะทุกคน ไปเอ็ดปะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งโอ้ ห้องนี้จะเป็นห้องแบบมีสองเตียงเพื่อพยากมาเป็นครอบครัวนะคะ มีลูกมีหลานมานำจังสิเพราะว่าจะเป็นสองเตียงแบบนี้เลยแบบนี้เป็นห้องใหญ่สุดเลยค่ะอีลาวานี่ บรรยากาศแล้วก็มีน้องกระต่ายน่ารักโซนแบบห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน ให้นั่งกับน้องหมีตัวบักใหญ่เลยว้าว อุ้ยน่ารักอ่ะกับปีทีวีใหญ่ยังคงคอนเซปต์ทีวีใหญ่นะคะเฮ้ยทุกคนโอเคอยู่นะเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำดีกว่าว่าห้องนี้จะเป็นจากไหนเนาะเพราะอันนี้เป็นห้องใหญ่อีลาคิดว่าห้องน้ำกับบ่น่าจะผิดหวังนะ ไปไปค่ะ มีเกิบมีอย่างให้กันแล้วก็มองห้อยเสื้อผ้าคืออยู่ตรงนี้เลย โอ้ยทุกคนป้า เปลี่ยนละเอาห้องนี้เหรอ <laughs> นี่อุ้ยอันนี้แบบเป็นแบบอ่าง กุชชี่แบบว่า ชมวิวแบบใหญ่อลังการเฮ้ยบรรยากาศดีอ่ะ อันนี้คือนอนเล่นแบบสบายใจตีฟองแบบ ชมวิวแมงปอบินมุ่งม่องนะคะ เบิ่งหายามคนเกี่ยวเขาเนาะเขาก็เกี่ยวเข้าไปมันได้บอกบ่ได้เนาะผู้ใดเขาถ้าอยากอายผู้บ่าวเกี่ยวเขาอยู่ห้องก็ดึงอันนี้ลงนี่เพื่อนสามารถดึงลงได้นะคะแบบว่าเพื่อความเป็นส่วนตัว ถ้าอยากอายหาผู้บ่าวอยากเกี่ยวอุ้ยบรรยากาศดีอะทุกคนเหลียวเห็นโอ๊ยอีลาไอเลิฟอะเพราะว่ามันเห็น ทุ่งไฮทุ่งนาแล้วก็เห็นภูเขาเนาะคลิปนี้อาจจะยาวจะหน่อยเด้อนะคะซอยอีลาตัดสินใจเลยว่าสิเลือกพักห้องใดดี เพราะว่าหมู่อีลาก็โทรมาว่าอยากมาแบบพักน้ำอะนะไปเดี๋ยวออกไปเบิ่งระเบียงกันค่ะทุกคนว่าเป็นหน้าใดไป ว้าวนะคะห้องนี้จะเป็นระเบียงที่ติดกับห้องนอน ส่วนห้องที่แปดที่อีลาไปมาเมื่อกี้เป็นระเบียงที่ติดกับห้องน้ำนะนี่ โอ้ยวิวดีคือกัน ค่ะทุกคนเป็นอะไรนะคะตัดสินใจซอยอีลาเนี่ยว่าสิเลือกห้องใดดีชั้นแรกห้องที่หนึ่งหรือว่าห้องที่แปดหรือว่าห้องที่สิบเอ็ดนะคะแต่อีลาเหลียวไปตรงนั้นนะเป็นพูลวิลล่านะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนดีกว่านะคะเพื่อเปลี่ยนใจอีกเนาะจะมีพูลวิลล่าแล้วก็มีห้องข้างๆอีกเดี๋ยวอีลาไปเบิ่งเดี๋ยวถ้าติดตามในคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะยาวเนี่ยจักหน่อยนะคะจังได๋ก็อีลาฝากเบิ่งให้จบผู้ใดเบิ่งจบนี่อีลาเดี๋ยวมีรางวัลให้ได้อท้ายคลิปนะคะในคลิปนี้เนาะอีลาก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามเพจเด้อแล้วก็ฝากติดตามเพจของโมนันซ่าพร้อมนะคะเพราะว่าเพิ่นมีห้องแล้วก็มีโปรโมชั่นเรื่อยๆนะจังไดก็ถ้าติดตามงั้นเดี๋ยวอีลานะจะขอตัวลาคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องพูลวิลล่าแล้วก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งตรงนู้นปะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย